ผมอยากได้ผัดกะเพราหมูกรอบอะพี่
ผัดกะเพราหมูกรอบ
เอา หมูสามชั้นไขมันน้อยๆนะพี่
ไขมันน้อยๆนะ
เอาที่มุมสามเหลี่ยมอะกรอบสามด้านอะพี่มีเปล่า
เอาตรงกรอบสามด้าน
พี่หั่นมาแต่กระเทียมนะเปลือกไม่เอานะพี่
ไม่เอาเปลือกกระเทียม
เอาแค่พริกแดงนะพี่ไม่เอาพริกเขียวไม่เอาคั่วพริกด้วยเอาน้ำมันหอยน้อยๆไม่เอาผงชูรสถ้าติดมาผมไม่กินเลยนะ
โอเค
แล้วก็ไม่เอากะเพราด้วยพี่
แต่น้องสั่งผัดกะเพรานะ
ใช่ครับแต่ไม่กินกะเพราอ่ะ
เรื่องเยอะ
<laughs>
แล้วอยากเป็นอะไรอะเรา
อยากเรียนอะไรไม่รู้ครับแต่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจอะครับอยากมีกิจการที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับอยากเป็นอะไรหลายอย่างเลยครับ
อ่ะอยากเรียนอะไรก่อน
คือมันเยอะอะพี่
โอเคเรื่องเยอะก็ต้องให้เรียนเยอะ
ผมไม่อยากเรียนแค่บริหารอย่างเดียวอะพี่อยากเรียนการตลาดอะครับเรื่องเกี่ยวกับซื้อๆขายๆครับแล้วก็อยากเรียนพวกนิเทศศาสตร์ด้วยครับถ่ายรูปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็อยากมีความรู้เรื่องการจัดการแปลงผักพวก smart farmer อะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากเรียนบัญชีผมอยากรู้เรื่องภาษีผมอยากมีความรู้เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศแล้วผมก็อยากเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วย คือแบบเนี้ยครับเขาไปเรียนที่ไหนกันนะพี่
เยอะๆแบบน้องอ่ะต้องนี่ หลักสูตรการจัดการบัณฑิตสาขาวิชาการประกอบการด้วยนวัตกรรมคณะสหวิทยาการและการประกอบการมหาวิทยาลัยทักษิณ อยากเรียนอะไรอยากเป็นอะไรออกแบบเองเลยแบบ Self Design อยากเป็นเจ้าของธุรกิจหรือมีแบรนด์เป็นของตัวเองสักอันก็วาร์ปไปเรียนการตลาดสักหน่อย แล้วแวบไปเรียน graphic design อีกสักนิดนึง มีเวลาขอลงเรียนนวัตกรรมทางการแพทย์อีกสักหน่อย การเป็นนักธุรกิจสมัยนี้มันต้องรู้ทุกด้าน มันต้องลงเรียน ลงลึก แล้วก็ ลงมือทำด้วยตัวเอง นี่แค่ส่วนหนึ่งนะยังมีให้เรียนอีกเพียบ สร้างธุรกิจผลตอบแทนสูง การประกอบการเพื่อการแพทย์ครบวงจร ธุรกิจการบินและโลจิสติกส์ ธุรกิจยานยนต์สมัยใหม่ ออกแบบกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล อยากรู้หลายเรื่องต้องเรียนให้หลากหลายถ้าเรื่องเยอะก็ลุกขึ้นมาเลยกับหลักสูตรที่ออกแบบความสำเร็จของตัวเองได้สนใจสมัครที่นี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่เหรอพี่ หลักสูตรการจัดการบัณฑิตสาขาวิชาการประกอบการด้วยนวัตกรรม
อือ
อันนี้แน่นะพี่
เออ
ใช่เหรอพี่
ใช่
ผมจะสมัครแล้วนะ
เอาเลย
แน่ใช่ไหม
แน่ดิ
แน่นะ
จิ้มเลยแล้วเจอกัน